วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงไอติมเราใช่ไหมคะเด็กๆ อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะได้ทำท่าอร่อยสิ ไหนอร่อยทำไงคะ เยี่ยมเลยนะคะ1 2 3เด็กมีระเบียบ
เด็กมีระเบียบ
นั่งให้เรียบร้อย
นั่งให้เรียบร้อย
อย่านั่งเหม่อลอย
อย่านั่งเหม่อลอย
ลมพัดหลับไป
ลมพัดหลับไป
แขกไปใครมา
แขกไปใครมา
จะว่าเราได้
จะว่าเราได้
นั่นลูกหลานใคร
นั่นลูกหลานใคร
นั่งไม่เป็นระเบียบ
นั่งไม่เป็นระเบียบ
ลูกหลานใครที่นั่งไม่เป็นระเบียบมั่งดูสิสังเกตดูสิ ลูกหลานใครบ้าง มีใครอีกดูสิ
ปาล์มเมื่อกี้นี้ปาล์มนั่งไม่เป็น
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ นี่คุณครูนี่คุณครูถ่ายวิดีโอไปให้เยซูดูเลยนะเนี่ยก็ใครนั่งไม่เรียบร้อยเนี่ย บวรนั่งไงคะ บวรจ๋านั่งไงจ๊ะ เอามา1 2 3เด็กมีระเบียบ
เด็กมีระเบียบ
นั่งให้เรียบร้อย
นั่งให้เรียบร้อย
อย่านั่งเหม่อลอย
อย่านั่งเหม่อลอย
ลมพัดหลับไป
ลมพัดหลับไป
แขกไปใครมา
แขกไปใครมา
จะว่าเราได้
จะว่าเราได้
นั่นลูกหลานใคร
นั่นลูกหลานใคร
นั่งไม่เป็นระเบียบ
นั่งไม่เป็นระเบียบ
คุกเข่าเทพบุตรเทพธิดา เตรียมสวดมนต์ก่อนนอนค่ะลูก หันหน้ามาทางพระเลยลูกหันหน้ามาทางนี้เลยลูก อ้าว กราบ กราบพร้อมๆกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อัญชลีวันทาอภิวาท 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 วันทา